IT Corner.
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ ITCORNER หลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ กับดิฉันวรินทร์พรสุขฉิม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มหาวิทยาลัยรามคำแหง RUTV พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจตลอด 30 นาทีในรายการสำหรับวันนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เริ่มต้นช่วงแรกของ ITCORNER วันนี้ ด้วยเรื่องของเครื่องโทรสารค่ะ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า เครื่องแฟกซ์ค่ะ เครื่องโทรสารหรือแฟกซิไมล์เป็นอุปกรณ์การส่งแผนภาพ แผนที่ ลายเส้น จากเครื่องต้นทางไปยังเครื่องปลายทาง โดยต่อเชื่อมเครื่องโทรสารเข้ากับเครื่องโทรศัพท์ที่ท่านมีอยู่ การส่งทำในลักษณะการถ่ายสำเนาทำให้สามารถส่งเอกสารถึงเครื่องรับปลายทางทุกแห่งที่มีการบริการโทรศัพท์ไปถึงทั่วประเทศและต่างประเทศค่ะ เครื่องแฟกซ์นั้นได้มีการพัฒนาสืบต่อกันจากการส่งโทรภาพ ซึ่งได้มีการส่งภาพทางสายทางไกลระหว่างประเทศมาเป็นเวลา 50 ปี ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีการสื่อสารระบบดาวเทียม หรือเคเบิลใต้น้ำอย่างในปัจจุบัน การสื่อสารระหว่างประเทศ เราต้องสื่อสารกันด้วยระบบวิทยุคลื่นสั้น เมื่อมีการส่งโทรภาพ เครื่องส่งโทรภาพจะต้องต่อกันด้วยระบบวิทยุโทรคมนาคม บางครั้งเราจึงเรียกว่า วิทยุโทรภาพ ซึ่งก็ไม่เป็นที่นิยมใช้กันมากนัก เพราะต้องเสียเวลามาก ประกอบกับปัญหาของระบบวิทยุ ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศเวลานั้นด้วย ทำให้ภาพที่รับได้ไม่ชัดเจน เพราะการรบกวนของคลื่นวิทยุและเสียค่าใช้จ่ายสูงค่ะ ประมาณ 20 ปีที่ผ่านมา ได้มีการพัฒนาการส่งโทรภาพ ให้ใช้ส่งแต่ภาพเอกสาร เพื่อทำให้เหมาะกับงานธุรกิจ ส่งเป็นลักษณะเอกสาร โดยใช้เวลาในการส่งน้อยลง และประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆ การใช้งานก็ง่ายขึ้น เรียกว่า Document Facsimile ค่ะ เครื่องโทรสารส่วนมากจะมีการบันทึกสำเนาภาพบนกระดาษด้วยระบบ Thermal Sensitive Paper แทบทั้งนั้นค่ะ เพราะเสียค่าใช้จ่ายน้อย เครื่องมีขนาดเล็กลงมาก ไม่ยุ่งยากซับซ้อนทางกลไก และเสียค่าบำรุงรักษาต่ำค่ะ ประเทศไทยได้มีการนำเอาเครื่องโทรสารมาทดลองใช้งาน เมื่อปีพุทธศักราช 2523 การสื่อสารแห่งประเทศไทยได้นำเครื่องโทรสารที่เรียกว่า Group 2 มาทดลองใช้งานค่ะ ในปีพุทธศักราช 2521 ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม บริษัท KDD ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นบริษัทบริการโทรคมนาคม ได้นำเอาเครื่องโทรสารความเร็วสูง มาเปิดบริการชั่วคราว เพื่อส่งเอกสารข่าวสารการแข่งขันกีฬา ไปยังประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเครื่อง Quick Fax ของบริษัท KDD นั้นมีคุณสมบัติของการทำสำเนาภาพชัดเจนมากกว่าเครื่องโทรสารกรุ๊ป 2 และความชัดเจนมีเท่ากับเครื่องโทรสารที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันค่ะ บางคนเรียกแฟกซ์นี้ว่า Telecopying ซึ่งเป็นเครื่อง Telephonic Transmission ที่รวมเอาความสามารถของเครื่องสแกน และเครื่องพิมพ์ไว้ด้วยกัน แฟกซ์ที่มีวางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนั้น ได้แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน คือแบบ Thermal Fax และ Plain Paper Fax โดยในแบบ Thermal นั้นจะทำงานโดยใช้ความร้อนจี้ลงบนกระดาษที่เป็นแบบ Thermal Paper ส่วนแฟกซ์แบบ PPF นั้นจะเป็นลักษณะการทำงานที่ใช้การพิมพ์เหมือนเครื่องพิมพ์เข้ามาทำงานแทน กระดาษที่ใช้ก็เป็นแบบกระดาษ A4 ธรรมดา Thermal Fax นั้นยังสามารถจำแนกเทคโนโลยีของแฟกซ์ออกมาได้ถึง 3 ชนิดด้วยกันค่ะ 1. แบบ Non-Cutter Fax ประเภทนี้เป็นแบบไม่มีใบมีดที่ใช้ในการตัดกระดาษ เวลาที่คนส่งเอกสารมาจึงติดกัน ซึ่งจะเสียเวลามากที่จะมาตัดเป็นแผ่นๆกันอีก และเป็นรุ่นที่ไม่มี buffer ซึ่งจะเอามาเก็บข้อมูล ในกรณีที่กระดาษหมด แต่ข้อดีของแฟกซ์ประเภทนี้จะมีราคาถูกที่สุดในบรรดาแฟกซ์ต่างๆ ซึ่งช่วงหลังมานี้ไม่ค่อยจะเป็นที่นิยมกันนัก เพราะอำนวยความสะดวกไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ 2. แบบ Cutter Fax แบบนี้จะมีลักษณะการทำงานใกล้เคียงกับแบบ Non-Cutter โดยใช้หลักการทำงานแบบ Thermal เช่นเดียวกัน แต่ได้เพิ่มความสามารถในส่วนของ Cutting เข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ คือการเพิ่มใบมีดเข้าไป เพื่อช่วยในการตัดกระดาษเช่นเดียวกัน แต่รุ่นนี้ก็ยังไม่มี buffer ค่ะ ซึ่งก็เช่นเดียวกับ Non-Cutter ที่ไม่สามารถเก็บข้อมูลที่ขาดตอนได้ 3. แบบ Memory แฟกซ์ประเภทนี้เพิ่มเติมความสามารถในเรื่องของ buffer เข้าไปด้วย ในกรณีที่กระดาษหมด จะมีการเก็บข้อมูลไว้ในตัว Memory หลังจากที่เราเปลี่ยนกระดาษแล้ว เครื่องก็จะสามารถพิมพ์เอกสารนั้นออกมาได้ปกติ แฟกซ์แบบนี้รวมเอาความสามารถของแบบคัตเตอร์เข้าไปด้วย และยังมีราคาแพงขึ้นด้วยค่ะ ปัจจุบันสำนักงานส่วนมากก็จะใช้แฟกซ์ประเภทนี้กันมากค่ะ แฟกซ์แบบ thermal นั้นจะใช้กระดาษแบบ thermal ในการทำงานที่เราเห็นเป็นม้วนๆค่ะ แต่สำหรับแฟกซ์ PPF แล้วเป็นแฟกซ์ที่พัฒนาขึ้นมาจากแบบ thermal แต่จะต่างกันในเรื่องของกระดาษและเทคโนโลยีในการทำงานเช่นกัน ซึ่ง PPF นั้นแบ่งย่อยเป็นชนิดต่างๆได้ดังนี้ค่ะ 1. แบบ Thermal Transfer แฟกซ์แบบนี้ยังคงใช้ความร้อนจากหัวพิมพ์เช่นเดียวกับแบบ Thermal Fax แต่จะแตกต่างกันตรงที่กระดาษที่ใช้แบบนี้จะใช้กระดาษ A4 ธรรมดา แต่จะเพิ่มกระดาษคาร์บอนอีกชิ้นหนึ่ง วางบนกระดาษธรรมดา แล้วใช้หัวพิมพ์พิมพ์ลงไป ซึ่งจะลงไปทับกระดาษธรรมดาอีกครั้งหนึ่งค่ะ 2. แบบ Inkjet ลักษณะที่สำคัญของแฟกซ์ Inkjet จะพิเศษตรงที่มีตลับหมึกพร้อมติดตั้งหัวพิมพ์ เอาไว้ใช้ในการพิมพ์เอกสารลงบนกระดาษอีกทีหนึ่ง ซึ่งลักษณะการทำงานจะคล้ายกับเครื่องพิมพ์ค่ะ 3. แบบเลเซอร์ แฟกซ์ที่เป็นแบบเลเซอร์จะมีลักษณะการทำงานคล้ายกับเครื่องพิมพ์เลเซอร์เจ็ต โดยในตัวแฟกซ์นั้นจะมีอุปกรณ์ 2-3 ชิ้นที่เพิ่มขึ้นจากเดิมก็คือ 1. Drum Unit ทำหน้าที่เหมือนดรัมสแกนในเครื่องพิมพ์เลเซอร์ค่ะ 2. โทนเนอร์จะเป็นผงหมึกที่ใช้ในการพิมพ์ และ 3. Laser Generator เป็นแสงเลเซอร์ที่ใช้ในการฉาบหมึกลงไปค่ะ เครื่องแฟกซ์ประเภทนี้จะมีราคาแพงกว่าเครื่องแฟกซ์อื่นๆ ปัจจุบันทั้งแฟกซ์เลเซอร์และแฟกซ์ inkjet กำลังเริ่มที่จะเข้ามาใช้ในสำนักงานต่างๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ 4. แบบ multifunction แฟกซ์ประเภทนี้รวมเอาความสามารถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสแกนเนอร์ ปรินเตอร์ ไว้ในตัวเครื่องเดียวกัน ซึ่งแฟกซ์ประเภทนี้จะมีราคาที่สูง ซึ่งสำนักงานหลายแห่งยังไม่นิยมใช้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเครื่องแฟกซ์ที่มีมากมายหลายชนิด น่าจะทำให้คุณผู้ชมหลายท่านได้รู้จักแฟกซ์เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทีนี้เวลาไปเลือกซื้อแฟกซ์ก็คงจะเลือกซื้อได้ถูกต้องตามความต้องการในการใช้งานแล้วค่ะ